แพทริเซีย กู๊ดถ่ายแฟชั่นอวดท้องกลมแม่ใกล้คลอด แม่สวยแซ่บมาก จากที่สาวแพทริเซีย กู๊ดที่จูงมือแฟนหนุ่มไฮโซโน้ตวิเศษเข้าสู่ประตูวิวาห์มั่นหมายตามประเพณีไทยไปแล้ว ส่วนพิธีฉลองมงคลสมรสได้จัดขึ้นวันที่ 22 ธันวาคมที่ผ่านมา กับชุดงานแต่งสุดเรียบหรูและได้ประกาศข่าวดีครั้งใหญ่กับการมี baby ซึ่งตอนนี้ท้องแล้วจ้า และได้โพสต์ภาพชุด baby มีทั้งเสื้อรองเท้า และหมวกครบชุด เตรียมความพร้อมกับการเป็นคุณแม่สุดๆ พร้อมเผยภาพอัลตราซาวด์ลูกครั้งแรก และยังมีสามีที่น่ารัก มีคุณพ่อโน้ตคอยดูแลไม่ห่าง ซึ่งทางสาวแพทริเซียนั้นก็ได้เผยว่าแพ้ท้องแต่รอบเดียว คนอื่นแพ้ท้องอยากจะกินของเปรี้ยว น้องแพ้ท้องอยากกินแต่ของหวาน enjoy กับอาหารขั้นสุด ล่าสุดว่าที่คุณแม่โพสต์ภาพตัวเอง ตอนนี้อายุ baby จะ 28 week มากับแฟชั่นที่ตั้งใจถ่ายก่อนเจอหน้าลูกเพื่อเก็บไว้ดู ใส่ชุดเดรสสีดำ see-through ให้เห็นช่วงท้อง ลุคนี้ว่าที่คุณแม่สวยแซ่บออร่าจับมากๆท่ามกลางเพื่อนในวงการบันเทิงรวมถึงแฟนคลับ เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น สวยมาก สวยตะโกนมากค่ะแม่ สวยออร่ามากค่ะ เป็นต้น